นาริตะกับฮาเนดะ
ไปโตเกียวลงสนามบินไหนดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki Plus พี่สาว
น้องสาว
สำหรับคนที่ไปโตเกียวครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องจองตั๋วเครื่องบินกันก่อนใช่ไหมแล้วในเว็บมันก็จะมีให้เลือกว่าจะลงนาริตะหรือว่าลงฮาเนดะดี ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยแล้วเราจะลงอะไรดีอะ
ใช่แล้วเราก็งงไงแบบว่าอ้าวสองสนามบินนี้ต่างกันยังไงอะมันอยู่โตเกียวเหมือนกันหรือเปล่านะเอ๊ะแล้วอันไหนสะดวกกว่าเอ๊ะเราต้องลงอันไหนล่ะเอ๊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 ะเยอะมากเลยเนาะ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวจากที่เคยไปลงที่นาริตะกับฮาเนดะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เย่ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเกริ่นนำแบบไม่ลง detail ใดๆนะคะง่ายๆค่ะก็คือสนามบินฮาเนดะเนี่ยก็เหมือนดอนเมืองส่วนนาริตะเนี่ยก็เหมือนสุวรรณภูมิค่ะจบ get ปะ
อ่ะปิดคลิปเรียบร้อย get ละ
เออ จบค่ะจบไปแยกย้าย
อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายให้มันแบบลง detail มากขึ้นดีกว่าเผื่อใครจะแบบงงๆว่าเอ้ยมันเหมือนดอนเมืองยังไงมันเหมือนสุวรรณภูมิยังไง
มาอธิบายแบบลง detail กันดีกว่านะคะสนามบินนานาชาติฮาเนดะเนี่ยเขามีชื่อเต็มว่าท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียวหรือว่าภาษาอังกฤษคือ Tokyo International Airport หรือ ฮาเนดะ International Airport นะคะชื่อย่อๆรหัสย่อๆของเขาก็คือ HND ตั้งอยู่ในโตเกียวค่ะ
ส่วนสนามบินนาริตะเนี่ยชื่อเต็มๆว่าท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะหรือนาริตะ International Airport รหัสย่อก็คือ NRT ตั้งอยู่ที่เมืองนาริตะจังหวัดชิบะซึ่งห่างจากโตเกียว 80 กิโล
ว้าวถ้าดูจากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่า ฮาเนดะเนี่ยมันแบบใจกลางเมืองโตเกียวเลยเนาะแล้วมันก็แบบเข้าเมืองไปได้รวดเร็วมากเลยส่วนนาริตะมันก็แบบว่าไกลออกมานิดนึงอารมณ์เหมือนแบบสุวรรณภูมิอ่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาเปรียบเทียบให้ฟังในแต่ละหัวข้อเลยว่าฮาเนดะกับนาริตะเนี่ยมีความแตกต่างกันไงบ้างหัวข้อแรกก็คือด้านสายการบินกันก่อนสนามบินนาริตะเนี่ยจะมีสายการบินมาลงเยอะมากเพราะว่าเป็นสนามบินขนาดใหญ่เป็นสนามบินแบบนานาชาติที่รองรับสายการบินจากทั่วโลกเลยสำหรับสายการบินที่บินตรงจากกรุงเทพไปยังโตเกียวถ้าเป็นสายการบินแบบ full service ก็จะมีการบินไทย ANA JAL ส่วนถ้าเป็นแบบ low cost ก็จะเป็นพวก Air Asia Zip Air Air Japan ส่วนถ้าแบบเป็นพวกต่อเครื่องมันก็ยังมีอีกหลายๆสายการบินเลยนะ
เยอะแยะ
ก็คือสนามบินนาริตะเนี่ยจะมีสายการบินที่ลงแบบหลากหลายมากๆเลยแล้วฮาเนดะล่ะเป็นไงบ้าง
ฮาเนดะเนี่ยน้อยส่วนมากจะเป็นแบบ full service ซะมากกว่านะก็คือจะมีการบินไทยมี NAJL low cost จะไม่ค่อยมาลงที่นี่นะซึ่งแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยก็ไปลงนาริตะกันบ่อยครั้ง เพราะว่าเราบิน low cost <laughs> ก็ต้องประหยัดนิดนึงเพราะว่าทริปเรามันแบบหลายวันอย่างนี้เนาะ
อืม อ่า
ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยว่าตัวเองเนี่ยอยากจะนั่งสายการบินไหนอะไรยังไงเนาะข้อที่2นะคะคือด้านการเดินทางเข้าเมืองนั่นเองแน่นอนว่าคุณฮาเนดะของดิฉันเนี่ยจะต้องเข้าเมืองได้รวดเร็วกว่าเพราะว่ามันก็คือใจกลางเมืองแล้วอะ
อืมอืม
ทำให้ค่าเดินทางเนี่ยถูกกว่าการใช้นาริตะนะคะ ดูจากภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการเดินทางจากสนามบินฮาเนดะเนี่ยเข้ามาที่เส้นสีเขียววงกลมเนี่ยก็คือเป็นเส้นของยามาโนเตะเซนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในนั้นนะเนี่ยสามารถใช้เวลาได้น้อยสุดคือ 11 นาทีที่สถานีชินากาวะค่ะ แล้วนาริตะล่ะคะคุณ
นาริตะเนี่ยก็อยู่ไกลกว่าฮาเนดะเนอะก็แน่นอนว่าต้องใช้เวลามากกว่าดูจากแผนที่อันนี้ก็ได้อย่างเช่นถ้าเราจะเข้ามาที่วงกลมสีเขียวยามาโนเตะไลน์เนี่ยเร็วที่สุดก็คือ36นาทีที่สถานีนิปโปริด้วยเคเซสกายไลเนอร์ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นรถไฟแบบความเร็วสูงด้วยนะคือราคา 2,570 เยนแต่ว่าถ้าเราจะนั่งแบบถูกกว่านั้นคือประมาณ1,000 เยนอ่ะส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 70-90 นาทีเลย
โอ้โอ้ก็แอบใช้เวลานานเหมือนกัน
ก็คือชั่วโมงกว่าๆกว่าจะเข้ามาที่ตัวใจกลางเมืองโตเกียวได้
ใช่ แต่เอาจริงนะแบบ2,000กว่าเยน1,000เยนมันก็ไม่ได้แพงมากในค่าเงินสมัยนี้อะเนาะก็แล้วแต่ความสะดวกเถอะ
ต่อมานะคะเรื่องของความใหญ่ของสนามบินอ่ะนาริตะเนี่ยเขาแบบสร้างใหม่กว่าฮาเนดะมันก็ใหญ่โตกว่ามากมายแต่ว่าความใหญ่โตเนี่ยมันก็ตามมาด้วยความพลุกพล่านของผู้คนเพราะว่าคนจะเยอะมากๆเลย
อืม
กว่าเราจะแบบไปที่ตมกว่าจะไปรับกระเป๋าเดินทางก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ส่วนฮาเนดะนะคะแน่นอนว่ามันก็จะเล็กลงมาแหละก็สะดวกรับกระเป๋าเดินออกมาหรืออะไรมันก็แค่นั้นนะจบละ
อืม
<laughs> เออเล็กๆนะแต่ว่า มันก็ไม่ได้เก่าทรุดโทรมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าข้อ4ความใหม่ของสนามบิน ใครที่แบบไปเปรียบเทียบฮาเนดะคือดอนเมืองเลยเนี่ยแล้วแบบอาจจะมี image ว่าเฮ้ยมันเก่าหรือเปล่าไม่ใช่เขาเพิ่ง renovate ใหม่ซึ่ง มันหรูเลิศอลังการแล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นมากนี่ดูจากภาพนี้เลยนะคะมันจะเป็นจุดเช็คอินเลยนะก็คือเป็นสะพานฮาเนดะนิฮงบาชินะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของการก้าวเข้าสู่การเดินทางอันนี้เขาก็อ้างอิงจากสะพานจริงๆในสมัยแบบเอโดะเนอะที่ต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาสู่เมืองจะเข้ามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเดินข้ามสะพานนี้มาโอ้โหมีเรื่องราวมากเลยเนาะ
อืม อืม เหมือนเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าสนามบินก็เป็นเหมือนแบบจุด
ประต
ที่ประตูสู่ญี่ปุ่นอันใหม่แบบต่างจากเอโดะที่แบบเขาข้ามสะพานกันนี่คือข้ามมาที่สนามบินอย่างเงี้ย
ู เออ ใช่
อืม
น่ารักนะฉันก็ชอบไปถ่ายรูปตรงนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็พวก mood การตกแต่งภายในสนามบินฮาเนดะที่แบบเขา renovate ใหม่มันก็จะเป็น feel ไม้ๆดูแบบญี่ปุ่นแบบคือรู้เลยว่ามาถึงญี่ปุ่นแน่
อ๋ออย่างร้านอาหารอย่างเงี้ยก็มาเป็นแบบว่า เหมือนเป็นไม้ๆเป็นญี่ปุ่นโบราณ
ๆนาริตะก็จะเป็นแนวแบบ modern ไป
ข้อ5ค่ะถ้าเกิดเราต้องต่อเที่ยวบินภายในประเทศด้วยนะถ้าสมมติว่าเรามาจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วเราก็มาโตเกียวแล้วเราก็จะต้องแบบบินไปฮอกไกโดบินไปนู่นนี่นั่นต่อเนี่ยคือแนะนำว่าให้มาลงที่ฮาเนดะจะดีกว่าเพราะว่ามันสะดวกกว่า ถ้าเกิดเรามาลงที่นาริตะปุ๊บเราก็ต้องนั่งเปลี่ยนสนามบินมาที่ฮาเนดะแล้วก็ฮาเนดะแล้วค่อยไปเมืองอื่นอย่างเงี้ย
อืม
คือฮาเนดะหลักๆอ่ะเขาก็จะมีเที่ยวบินภายในประเทศเยอะมาก
แต่หากใครจองนาริตะไปแล้วเนี่ยแต่เพิ่งมาวางแผนว่าเฮ้ยเราจะไปฮอกไกโดต่อ
อืม
ก็ไม่ต้องกังวลมันก็จะมีรถที่นั่งตรงจากสนามบินนาริตะมายังฮาเนดะได้อย่างเช่นใช้รถไฟหรือรถบัสก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยควรต้องเผื่อเวลาหน่อยสัก3-4ชั่วโมงเป็นต้นไปเลยคือถ้าเรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่3ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะแบบเฉียดฉิวเกินไปไม่น่าจะทันอย่างเช่นถ้านั่งรถไฟเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งซึ่งถ้าเราแบบมีเวลาต่อเครื่องแค่3ชั่วโมงอ่ะอย่าลืมคิดว่าเราต้องแบบไปเอากระเป๋าไปรับกระเป๋าออกจากสนามบินมาแล้วเดินไปทางไหนคือเราก็ไม่รู้ทางอย่างนี้ใช่ไหม
อืม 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 เออ
มันอาจจะเสียเวลาไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้
ใช่
รวมแล้ว2ชั่วโมงครึ่งแล้วเรามีเวลาแค่3ชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงเราต้องไปที่ฮาเนดะอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาอันนู้นอีกไม่ทันแน่ๆอย่างไรจะเผื่อสัก5ชั่วโมงดีกว่า
อืมตอนนั้น ฉันก็มาลงที่นาริตะนะแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนที่ฮาเนดะแล้วก็ฮาเนดะไปซัปโปโรเหมือนกันก็ใช้รถไฟเหมือนกันเพราะว่า
อืม
รถบัสแพง รถบัสประมาณ3,200มั้งแล้วก็แบบว่าไม่ได้จองก่อนหรืออะไรแบบตอนนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องทำไม่ค่อยเป็นนะ
อืม
เออก็สุดท้ายก็นั่งรถไฟก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครึ่งเหมือนกันอะ
อืมเราเผื่อเวลาจากสนามบินนู้นมาอีก
โอ้
flight หนึ่งนี่ใช้เวลาเผื่อไว้กี่ชั่วโมง
นาน6 ชั่วโมงไปเลย
เออ
ประเด็นคือฉันต้องกินข้าว
เออใช่
<laughs> ต้องกินข้าวต้องช้อปปิ้งช็อปตลอด
ก็เผื่อไว้เยอะๆดีกว่าปลอดภัยกว่า
ใช่แบบ flight มาถึงเที่ยงเงี้ยอีกทีนึงคือแบบซื้อไว้5 โมงอย่างนี้เลยอะเออเผื่อแบบสุดๆสบายใจ
อืมอืม สรุปก็คือสนามบินนาริตะกับฮาเนดะเนี่ยอันดับแรกมันอยู่ที่เราจองสายการบินไหนเลยคือถ้าใครจอง
อืม
low cost ก็คือยังไงก็ต้องแบบไปลงนาริตะแน่นอนแต่ถ้าใครจอง full service ก็สามารถเลือกได้ว่าจะลงสนามบินไหนอันนี้ก็ลองพิจารณาจากแผนการท่องเที่ยวของทุกคนดูว่าเราจะต้องปรับไปไหนต่อหรือเปล่าหรือเราจะต้องแบบพักตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจะน่าจะสะดวกมากกว่า
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการเดินทางของทุกคนนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Daisuki Plus ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย